อ่าจะเป็นโค้งไปซ้ายทางซ้ายจักหน่อยและโค้งไปทางขวา โค้งซ้ายและโค้งขวา ซูมไปไกล เอ้ยมุมนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะอย่างงามเลย ภาพบรรยากาศตอนมาบาวกระทายนะตอนไปบาวกระทายตอนกลับบาวกระทายนะฮะเป็นมุมที่บอกเลยว่า คักแห้งนะฮะ เชื่อได้ว่าท่านใดที่มักนะฮะ เรื่องราวของการเดินทางนี้ตอบโจทย์ จากจุดนี้นะ จากมุมมุมนี้ท่านผู้ชมจะได้เห็นอีกมุมมุมหนึ่งของถนนลอยฟ้า มอเตอร์เวย์ m หก เนี่ยตรงเขื่อนลำตะคองจุดมุมนี้เนี่ยจะมองเห็นถนนเนี่ยที่ slope และโค้งไปโค้งมางามนะฮะเป็นอีกวิววิววิวหนึ่งเนี่ยท่านใดที่มักนะฮะเรื่องราวของธรรมชาติบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะฮะ คลิปวิดีโอนี้บันทึกไว้เนี่ยตรงหน้ารถเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องครับผมเนี่ยบรรยากาศตอนนี้ถือว่า ช่วงยามแลงๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเดินทางกลับแล้วนะฮะมุมหน้าบาโบจะมองเห็นบนภูเขาสูงจะเห็น เหมือนบาวแจ๊บบอกว่าบักปินใหญ่นะฮะที่จริงแล้วบ่ใช่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็น กังหันลมผลิตไฟฟ้านะฮะกฟผนะฮะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับพี่น้องครับ และสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจข้างหน้าโอ้โห อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะฮะ กำลังก่อสร้างกันอยู่พี่น้องเอ๋ยนะฮะตื่นตาตื่นใจอีกสิ่งหนึ่งที่บาโวเองนำมาฝากทุกท่านนะฮะ มองเห็นวิวแบบนี้นะฮะบรรยากาศที่บอกเลยว่าตื่นตาระทึกแน่นอนพี่น้องเอ๋ยนะประเทศไทยเฮ็ดหยังต้องเป็นที่น่าสนใจ นี่เลยโอ้โห มุมนี้มุมนี้ป๊าด จากมุมนี้พี่น้องจากมุมนี้จะเห็นความตื่นตาตื่นใจโอ้โหเส้นทางนี้ขึ้นไปพี่น้องเอ้ยเสียดายเด้เนี่ยพระอาทิตย์ย้อนแสงนะเพราะว่าค่ำแล้วค่ำแล้ว เป็นวิวที่สวยงามนะฮะ จะมองเห็นเหมือน อ่าโครงสร้างของหลังคานะครับตรงช่วงที่เป็นอุโมงค์ สี่คิ้วนั่นเองนะฮะตรงจุดที่เป็นเรือนจำคลองไผ่ เห็นก้อนเมฆด้านบนนะฮะเหมือนฝนจะตกพี่น้องเอ๋ย แต่มีลงฝนลงเม็ดอยู่หน่อยๆนะฮะ บรรยากาศมื้อนี้นะฮะมองเห็นด้านขวามือจะเป็นอุโมงค์ที่บาโวถ่ายคลิปไปหลายครั้งนะฮะคลิปนี้บาโวถ่ายทำเมื่อวันที่สองนะฮะ วันที่สองมีนาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองครับ นี่มุมนี้พี่น้องเอ๋ยนะอ๋อ มายามใดก็ตื่นตาตื่นใจเนี่ยภาพบรรยากาศด้านบนก็สวยงามเนี่ยลงไปด้านล่างก็สวยงาม อีกเช่นเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่า มองทะลุไปมองทะลุไปอุโมงค์นะฮะ จากมุมมุมนี้ท่านผู้ชมจะได้เห็นอีกมุมมุมหนึ่งของถนนลอยฟ้า มอเตอร์เวย์ m หก นะฮะตรงเขื่อนลำตะคองจุดมุมนี้เนี่ยจะมองเห็นถนนเนี่ยที่ slope และโค้งไปโค้งมางามนะฮะเป็นอีกวิววิววิวหนึ่งเนี่ยท่านใดที่มักนะฮะเรื่องราวของธรรมชาติบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะฮะ คลิปวิดีโอนี้บันทึกไว้เนี่ยตรงหน้ารถเนาะพี่น้องเนาะเป็นกล่องเป็นกล่องที่ อ่าบันทึกตรงหน้ารถนั่นเองว้าพระอาทิตย์ยามแลงยามแลงจะอัสดงนะฮะจะมองเห็นมุมนี้ลงไป งามแฮงงามแฮงเลยฮะ ส่วนด้านล่างจะเห็นเขื่อนน้ำเนี่ยเขื่อนน้ำลำตะคอง โอ้ ชัดเจนบ่พี่น้องเอ้ยชัดเจนบ่นะฮะ บ่าวเองเห็นแล้วก็ชัดเจนอย่างงดงามเลย ถ้าเป็นช่วงที่วิวดีหรือว่าแสงดีๆนี่โอ้โหงามแน่นอนนะฮะบันทึกจากหน้ารถอาจจะบ่สวยและบ่ชัดเจนนะแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะ บันทึกการเดินทางให้ทุกท่านได้เบิ่งและเห็นนำนะฮะ ตอนนี้ที่ว่าท้องฟ้ามืดครึ้มฝนจะตกเด้ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ๋ยนะโอ้โหมุมนี้ วันที่สองมีนาเนี่ยฮะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว้า รถก็เริ่มหลายเริ่มหลายได้พี่น้องเอ๋ยนะแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นยังบ่ทันเปิดให้ใช้บริการ ทางด่วนนะฮะเพิ่นเปิดให้ใช้ชั่วคราวก่อนนะฮะ อ่าฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายพี่น้องครับ ด้านขวามือจะเป็นเขื่อนน้ำนะโอ้โหมองเห็นเขื่อนน้ำกว้างใหญ่เลยฮะวิวนี่สวยมากสวยงามมากเลย อ่าถนน เอ้ยจากมุมนี้ จากมุมนี้นะฮะจะมองเห็นถนนนะฮะหรือว่าทางลอยฟ้ามอเตอร์เวย์ m หก นะฮะจะโค้งนะฮะโค้งแบบ แบบมองไปเนี่ยงามแห้งพี่น้องเอ๋ยนะ อัศจรรย์ใจเพราะว่า เงินว่าคนไทยเพิ่นสร้างได้จังได๋เนาะพี่น้องเนาะ บ้ามุมนี้มุมนี้พี่น้องมุมนี้มุมนี้ลองมามุมนี้อย่างงามเลย อ่าจะเป็นโค้งไปซ้ายทางซ้ายจักหน่อยและโค้งไปทางขวา โค้งซ้ายและโค้งขวา ซูมไปไกลๆ เอ้ยมุมนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะอย่างงามเลย ภาพบรรยากาศตอนมาบาโบกระทายนะตอนไปบาโบกระทายตอนกลับบาโบกระทายนะฮะเป็นมุมที่บอกเลยว่า คักแห้งนะฮะ เชื่อได้ว่าท่านใดที่มักนะฮะเรื่องราวของการเดินทางนี้ตอบโจทย์ จากจุดนี้นะจะไปเชื่อมต่อกับถนนมิตรภาพตรงเขตของพื้นที่ปากช่องนะฮะ บนถนนมิตรภาพหมายเลขสองมุ่งหน้าไปทางปากช่องไป อ่า สระบุรีนั่นเอง ด้านซ้ายจะมองเห็นถนนเนี่ยถนนมิตรภาพเนี่ยฮะ ที่มาจากนครราชสีมานะครับ จากมุมนี้จากมุมนี้พี่น้องเอ๋ยนะเห็นอย่างชัดเจนเลย ด้านขวามือจะเป็นถนนที่ทอดยาวไปนะฮะถ้าเป็นกลางคืนผมจะเปิดไฟให้แสงสว่าง สวยงามอีกหนึ่งโมเมนต์ ปาโถ คักบัวพี่น้องคักบัวนะฮะถนนประเทศไทยนะฮะ เฮ็ดดีเฮ็ดมาตรฐานเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นเครื่องบินเพิ่นสามารถลงแล่นได้เลยเด้เนี่ย โอ้ ขึ้นมามุมสูงๆก็จะเห็นเมฆนะฮะที่อยู่ด้านบนด้านบนมืดครึ้มเนี่ยเหมือนฝนจะตกแล้วตอนนี้ คอยคำยามแลงคอยคำยามแลง โอ้โห ท้องฟ้าเริ่มจะมืดครึ้มแล้ว เหมือนเมฆหมอกเลยฮะแต่อาจจะบ่แม่นเมฆหมอกเนาะ เป็นควันสีเทาๆ โอ้ จะมองเห็นภูเขาไกลๆเนี่ย ภูเขาที่ อยู่ในเขตพื้นที่ของ ปากช่อง เสียงลมพัดแห้งๆพัดแห้งๆเพราะว่าบาวโบเองก็อยู่มุมสูงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่มุมสูงของ ทางลอยฟ้านะครับมอเตอร์เวย์ m หก นั่นเอง จากมุมนี้แสงก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วจักน้อยจักหน่อย งามแห้งงามแห้ง ว้าว นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะการเดินทางบันทึกโมเมนต์ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยถึงสถานที่ที่บาโบไปเนาะพี่น้องเนาะถนนเส้นนี้บอกกันเลยว่ามายามใดก็ถ่ายคลิปยามนั้นอัปโหลดลง อ่าทางช่องทาง อินเทอร์เน็ตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทางคลิปวิดีโอทางช่องทางของบาโบนั่นเอง ท่านผู้ชมบอกว่าโอ้โหถ่ายแต่ถนนหมองเก่าหมองเก่าว่าซั่น <laughs> ด้วยความที่ตัวเองเนาะพี่น้องเนาะบันทึกการเดินทางไปไสมาไสก็แล้วแต่นะฮะเห็นสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจ บันทึกไว้นะฮะว่ามื้อนี้วันที่นี้เจ้าของเองได้มา เตือนเป็นสตอรี่ของตัวเองไว้นั่นเอง โอ้โหเสียงลมแห้งขนาดเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะ อยู่ด้านบนจะมีเสียงลมฟัดฟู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 นะฮะ จากจุดนี้จะเป็นจุดที่ อ่าสโลปลงไปนะฮะจากจุดที่เป็นถนนลอยฟ้าเราจะเชื่อมต่อลงไปถนนที่อยู่บนพื้นดินนะฮะ ที่ถนนที่บ่แม่นถนนยกระดับคืออย่างจุดนี้นะตรงเขื่อนลำตะคอง เป็นมอเตอร์เวย์ m หก ที่เชื่อมต่อมาจาก อ่า ถนนมิตรภาพตรง อ่าปากช่อง ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้นะสำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดของประเทศไทยนะที่บ่มีโอกาสได้มานะฮะเดี๋ยวเบิ่งคลิปบาวบอกว่าจุดนี้นะฮะก่อนหน้าไปที่ทานเคยมาอาจจะสิบกว่าปีที่แล้วนะฮะอาจจะบ่มีเนาะทางลอยฟ้าจุดนี้ตอนนี้มีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่คือการพัฒนาของประเทศไทยพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งบาวเองก็ถือได้ว่า เห็นในสิ่งที่ตัวเองบอกว่า อ่ามักและก็อัศจรรย์ใจนะฮะฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ อ่าอาจจะมี พี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศนะเพิ่นบ่ได้มาประเทศไทยหลายสิบปีเพิ่นเห็นเพิ่นก็จะบอกว่าโอ้โหประเทศไทย พัฒนาอย่างรวดเร็วว่าซั่นนะฮะ เพราะว่าเคยมีคอมเมนต์ หลายๆท่านที่ได้มาคอมเมนต์ผ่านคลิปวิดีโอบาวโบที่บาวโบเองก็อัปโหลดลงทางช่องทาง YouTube ของบาวโบเนาะให้เห็นนะฮะแล้วเพิ่นก็บอกว่าโอ้โห ประเทศไทยเดี๋ยวนี้ว่าซั่นนะฮะพัฒนาอีหลีพัฒนาอีหลี จากจุดลอยฟ้าอย่างที่บาวบกเกินไปก่อนหน้า ลงมาจุดนี้พี่น้องเอ๋ยนะเป็นจุดที่ ถนนธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ก็บอกไว้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ ถ่ายภาพช่วงอีกหนึ่งบรรยากาศ หนึ่งซีซั่นนะฮะช่วงเวลายามแลงๆ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่สองนะฮะ มีนาพศสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บาวโบเองจะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันถ้าในที่มักและชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบโดยการ ไม่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องครับ สำบายดีสวัสดีครับ